คอลัมน์วิสามัญบันเทิงโดยสันต์ สะตอแมน คิดผิดคิดใหม่ โดยประสบการณ์ติดคุกแล้ว ถ้าไม่รีบวางอดีตลงให้เร็ว จะทำให้ทุรนทุรายกับการติดคุกอย่างที่สุด สิ่งสำคัญคือลืมอดีตความยิ่งใหญ่ของตัวเอง แม้เป็นอดีตนายกก็ตาม พอไปติดคุก ถ้าคิดถึงอดีตของตนเอง เคยเป็นนายกมีบริวารมากมาย จะทำให้ตัวเองนอนไม่หลับ คิดแต่ว่าคนที่จะยิ่งใหญ่จะมาอยู่ในห้องขังแคบๆ ถูกจำกัดเสรีภาพได้อย่างไร หรือคิดว่าอนาคตจะกลับไปเป็นอะไร จะยิ่งทุกข์ทรมาน เพราะร่างกายคนจะแพ้ที่ใจ ถ้าตรอมใจก็จะไปดื้อๆเลย ผมเคยเปรียบว่าคุกคือสุสานคนเป็น ต้องข้ามพ้นการแพ้จิตใจให้ได้ นี่เป็นคำกล่าวของคุณตู่จตุพรพรหมพันธ์ อดีตผู้เคยผ่านการเข้าคุกมาแล้ว 5 ครั้ง และอนาคตก็ยังไม่แน่ว่าจะต้องเข้าอีกกี่รอบ ซึ่งก็คงไม่ได้ต้องการจะชี้แนะชี้นำอะไร แต่หากนายทักษิณที่ลูกสาวพูดเป็นบันทึกไว้เองว่า เป็นประวัติศาสตร์อีกเรื่องหนึ่งที่มีนายกรัฐมนตรีคนแรกถูกจำคุก แต่ได้นำไปปฏิบัติในแดนขัง ก็น่าได้ประโยชน์อยู่บ้าง อย่างน้อยก็ช่วยให้ไม่ตรอมใจไปดื้อๆแต่หากไม่อาจตัดความเจ้าคิดเจ้าแค้นออกไปได้ ก็จะทุรนทุรายอยู่ในสุสานคนเป็นไปจนครบโทษนั่นแหละ แต่การครบโทษก็ดูจะไม่ใช่แค่1 ปีเสียแล้วกระมัง พอได้ยินกูรูทางกฎหมายหลายท่านตั้งข้อสังเกต อย่างคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีโพสต์ ประเด็นสำคัญมาก ที่ศาลท่านชี้ชัดว่านายทักษิณทราบข้อเท็จจริงหรือรับรู้เหตุการณ์ว่าตนเองไม่ได้ป่วยฉุกเฉินไม่จำเป็นต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ และมีส่วนตัดสินใจในกระบวนการรักษาของแพทย์ เพื่อให้ตนเองได้รับประโยชน์จากการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจโดยไม่ต้องกลับไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพจนได้รับการปล่อยตัว และศาลท่านยังชี้ว่าไม่อาจอ้างได้ว่าเป็นการดำเนินการของแพทย์และเจ้าหน้าที่ไม่ได้เกิดจากการกระทำของตัวนายทักษิณเพื่อถือเอาประโยชน์จากระยะเวลาที่พักอยู่โรงพยาบาลตำรวจมาหักวันคุมขังโทษตามคำพิพากษา พฤติกรรมของนายทักษิณเช่นนี้จึงอาจตีความได้ว่านายทักษิณมีส่วนสนับสนุนเจ้าหน้าที่ให้ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามความผิดอาญามาตรา 157 ซึ่งขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของปปช.ส่วนนายทักษิณถ้าหากมีพฤติกรรมเป็นผู้สนับสนุนย่อมมีความผิดในฐานะผู้สนับสนุนตามความผิดอาญามาตรา 86 อีกคดีหนึ่งหรือไม่ซึ่งต้องรับโทษ 2 ใน 3 ครับฟังอ่านอย่างนี้แล้วก็ให้หวาดเสียวในใจแทนเพราะนี่ไม่ใช่แผนผมถูกหลอกมาฆ่าหากแต่เกิดผลจากตัวนายทักษิณเองที่พยายามจะสร้างประวัติศาสตร์ถูกศาลตัดสินจำคุกแต่ไม่ต้องนอนอยู่หลังกำแพงคุกแม้แต่สักนาทีเดียวกลับต้องกลายมาเขียนประวัติศาสตร์อย่างที่ลูกสาวแพทองธารว่าเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกที่ถูกจำคุกให้ลูกหลานวงตระกูลจดจำแทนพูดถึงลูกหลานวันวานเห็นคุณพินทองทาหรือเอมบุตรสาวอีกคนของนายทักษิณได้โผล่ออกมาโพสต์ไม่ว่าใครจะเรียกท่านว่าอะไรมียศหรือไม่มีหรือชื่อร้ายกาจแค่ไหนคุณพ่อก็เป็นวีรบุรุษที่สุดยอดในใจพวกเราทุกเรื่องราวใดๆในโลกนี้ที่หลายคนมักมั่นใจว่าทุกคนรู้ทุกเรื่องทุกมุมละเอียดอย่าบอกว่าไม่มีทางครบทุกเรื่องทุกมุมอย่างที่เราเชื่อหรอกค่ะเราย่อมเข้าใจที่มาที่ไปของเรื่องราวทั้งหมดของเราครอบครัวเราและนั่นคือสิ่งทำให้ลูกสาวคนนี้ประทับใจ ภาคภูมิใจในความกล้าหาญความมุ่งมั่นและความเสียสละของท่านผู้นำท่านนี้ คุณพ่อ ใครว่าชินวัตรหมดตัวเล่นแล้ว คิดผิดคิดใหม่ได้เลย คอลัมน์วิสามัญบันเทิง โดยสันต์สะตอแมน